ไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับขอมาที่เรื่อง ชายแดนไทยกัมพูชาหน่อยนะฮะ เช้าวันนี้มีการประชุมนะมีการประชุม GBC นะครับ GBC ก็คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะครับ ซึ่งประชุมกันที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชานะครับโดยฝ่ายไทยก็มีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนำคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมประชุม เป็นการประชุม GBC สมัยพิเศษนะครับนอกจากพลเอกณัฐพลแล้วเนี่ยก็มีพลเอกธรพงษ์มะละคำรองปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกนนทรีอินทรสาลีรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนายชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยด้านกิจการความมั่นคงภายใน นายวรณัฐคงเมืองรองเลขาธิการสมช.พลเอกกันตพจน์เศรษฐารัศมีผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกลาโหมนะครับพลเอกธงชัยรอดย้อยเสนาธิการทหารบกพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เสนาธิการทหารเรือและพลอากาศเอกวชิรพลเมืองน้อยเสนาธิการทหารอากาศ ก็กำหนด ที่จะเดินทางถึง ศาลาว่าการจังหวัดเกาะกงเวลาประมาณ 10:15 น.วันนี้นะครับแล้วก็จะเริ่มการประชุมประมาณ 10:45 น.สาระสำคัญของการประชุม GBC ครั้งนี้ก็คือการติดตามความคืบหน้าการจัดทำข้อตกลงหยุดยิง และผลลัพธ์จากการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า RBC นะครับและการหารือมาตรการลดความตึงเครียด การลดระดับการใช้กำลังทหารการยุติวาทกรรมยั่วยุ การฟื้นฟูความเชื่อมั่นระหว่างกันและความร่วมมือกันในทางปฏิบัติเช่นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติและการบริหารจัดการชายแดนรวมถึงการกำหนดกรอบภารกิจของการประชุม RBC และ GBC ครั้งต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่เขาจะคุยกันนะก็ คือการไปประชุม GBC รอบนี้นะครับของพลเอกณัฐพลเนี่ยที่เมื่อวานนี้คุณอนุทินพูดมาคำหนึ่งในการเปิดตัวพลเอกณัฐพลก็คือนะคือแถลงให้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยนี่คือรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่นะ วันพลเอกณัฐพลเวลา ไปคุย GBC รอบนี้นะครับก็จะแบบ ฝั่งกัมพูชาก็จะเห็นว่าคนนี้คือคนที่มีอำนาจที่แท้จริง นะเพราะคุยอะไรเนี่ยคุยกันได้เต็มที่เลยเต็มกำลังเลยนะฮะก็จะเป็นเครดิตกับคนหัวหน้าคณะของฝ่ายไทยด้วยเวลาไปคุยกับกัมพูชาเนี่ยมันก็จะได้มีน้ำหนักนะครับ